สวัสดีครับ
พี่เติมถัง
อยู่กับต่อเต้ดั้มซิ่งครับ
เสียกันแล้ว
12
อันยัง12น้ำมันนะ
เหลือ12
เตที่เติมไป
น้ำมัน12เหลือ ซื้อมา20มี20น้ำมันเติมไป12เหลือ8ถูกต้องตามเติมเมื่อกี้อีก2
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
นี่ไอเวน
ไอเวนไอ
ไอ้เนี่ยมัน
ก็ได้
ไปสอง
ตามเองจะใส่พรุ่งนี้ป่ะลงบัญชีพรุ่งนี้ป่ะ
วันนี้เลยก็ได้
ลงวันไหน ลงวันนี้
ลงวันนี้อีกบวกอีก2ถังพี่
วันนี้บวกอีก2
ว่า
บอกแล้วผมเติม3ให้เขาเสีย
2 13 14
มีงานอะไรเนี่ยมึงมีงานหินหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แสดงว่ามีงานหินไม่เกิด
เออ
ดูอาปากก็เห็นลิ้นไก่เลยไอ้หนุ่ม
พี่เรื่องทำไมวันนี้ได้นอนบ่ปกติกลับบ้านไม่ใช่บ่
นอนโบไม่นอนโบก็ไม่คือหรอก
เออ
เราพี่ตามไปมานอนเป็นเพื่อนเดี๋ยวแกก็กลับแล้ว
เติมน้ำมันแล้วตุ๊ก
เดี๋ยวแพ้เขาบ่พี่เรื่องเดี๋ยวแพ้เขาบ่พรุ่งนี้
เดี๋ยวแพ้เขา
โอ้โห
ดูแพ้ยอดอีก
แพ้ยอด ยอดได้เท่าไหร่
36
โอ้
เฮ้ยมึงจะดูปากบ่อดิ
เฮ้ย
30
เฮ้ยมาหลังทำไมได้เท่าเกือบเท่าพวกพี่วะ
เอาวิ่งช้าไง
พวกพี่วิ่งช้า
มันรอตัวในหน้านี่
มันรอตัวหน้าระบาด
โอ้โห
ได้28เองไอ้เวร
ผมเอาละไหนไปโหลเขาแล้วผมจะด่าผมเลย
ทำไม
ว่าในหน้าเขาได้เยอะกว่าเรานะ
อืม
ครับเขารวมไปแล้ว
อ๋อในหน้าเขาได้เยอะกว่าเรา
เออช่างมัน
เออ
เยอะ
อ่ะ
กำไรในหน้าไป
โอเค
อย่าให้เราหาย
พี่เรื่องต้องจัดการด้วยนะถ้าในหน้าเขาแบบได้เยอะกว่าเรา
อย่านะ
ไม่มันก็
ไอเที่ยวหนึ่งนั้นเรา
กว่าเราดีถูกแล้ว
เราต้องเอามา
เราหายอย่างนี้ไล่กันตายหาเลย
เราต้องเอามาเป็นค่าน้ำชาเราไง
กันนั่นแหละ
เออ
มัน
ให้บอกไม่กินเหล้า
ก็กิน
แต่รอบนี้เกิดบ้านเกินยัง เจริญไงเด้อเนาะอ่ะปีมาไงปีไงปีหมุนก็บ้านเกินยังไหมเนี่ย
นี่คือเกินมาเที่ยวเนี่ยยัง
ไม่แต่เรา
อ่ะปีไงหมุนหรือถ้าเกินมานเด้อ
เขาเกินช่างเขา
ในหน้าเกินเที่ยวหนึ่งเรา303เที่ยวในหน้า304เที่ยว
โอ้โห
ป่านะ
300เลยเหรอ
อ้าวพี่บอกว่าอยากได้300ไง
ก็ไม่ได้วิ่งเลยหก
อันนี้ก็คือว่า <laughs> ฮอเป็นไงล่ะพี่โดนเขาด่ากระจุยกระจายไม่ใช่ป่ะ
ก็โดนอยู่ไอ้ยอดทำไม นี่ พี่มัน เพราะว่าเจอร้านค้าน่ะ
ผ่อน
ปล่อยเกียร์ว่างไหลหน่อย
โอ้มัน วางแล้ว
ไม่ใช่
ยกว้าเขาเราเกี้ยว
จากที่5มันถึง6ให้ได้อย่างนี้
ยกว้ายกมันหุบ
วิน
ของไอ้
คือเมื่อเช้าอ่ะที่ถ่ายก็แบบ ตั้งเป้าไว้เนาะ2 วันอ่ะจะเอาให้ได้500เที่ยว
แต่ว่า ถ้ามีงานใหญ่นะ
นี้วันเดียวไปซัดไป300แล้ว
ได้ 300 400ได้
โอเคงานเราก็เหลือประมาณ
ถ้าว่ามีงานใหญ่ถ้าไม่โคเยอะถ้าไม่โคได้ดึงหลังเสือด้วยนะ
500-600 มั้ง บ้านนี้
400ไม่หาย
นี่หลังเสือเหรอ
เนาะ
โอ้ครับฉลัวเลย
แต่ตอนนี้มันยังแค่เปิดปากเนาะเปิดเอาหน้าดินเนาะเขาว่าเอาหน้าดิน
เปิดปากก็ เปิดปากก็
คือ
เขาบอกอะไรนะเอาหน้าดินก็ขุดสระจะให้ผมเอาหน้าดินที่ไหน แค่ได้แค่นี้เลย
ครับ
โอ้
ครับ
ย
อันนี้ไม่ใช่หลวงซับจางเรียนซับจาง
อ๋อผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเนอะแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่อยู่ตรงคอกวัวเนี่ย
ใช่ เขาว่าเอาหน้าดิน
ครับ
หน้าดินสองเทศทำไมหน้ายังถามผมเลย
นี่ กับข้าวเราให้นายหน้ามาให้นะครับวันนี้
ผมจะเอาหน้าดินที่ไหน
โอ้มีก้อยด้วย
มีการถามว่าที่ตรงนี้นะ
ก้อยเนื้อ
หน้ายังถามผมอีกนะว่าเสร็จตรงนี้แล้วไปที่ตรงไหนแล้วผมจะรู้ โอ้ จะรู้ไปที่ปากบ่อเลยโอ้ยคุณพระ
คุณพระคุณเจ้า
ไม่ดูเลย
โอ้ย
ไอ้ดูไอ้คันฟ้านี่มันไปไหนวะ
ผมอุตส่าห์เอาดินไปถึงที่170แล้วแต่ผมมาเท130ตรงเนี้ย
ตกลงผมผิดอะไร ถ้าบอกว่าเต็มมือมาอีกกี่คันก็จบเลย
โน ไปเทตรงไหนต่อ
ไม่ได้เทเพราะว่าไปจอดรอเขาด้วยนะไปจอดรอ
อุ้ยอุ้ย
จะรอเทเบรกกลับมาคืน
พอแล้วถอย
สายร้อนกลับบ้านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ยาวถอยยาว
สู้ไปเอาเสื้อผ้ามานอนนะครับ
หวานเจี๊ยบเลยมาเทปากหมอ
ทีมงานอยู่เยอะครับสายร้อนต้องมาดูแลทีมงานนะครับ
ตอนแรกจะว่าไปบ้านอะไรนะผู้ดิน มันอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่รู้เนาะ
นู่นผมไปฝั่งนู้น
พี่เรืองไม่เคยมาแถวนี้หรอครับ
ผมมาผมอยู่ในบ้าน แถวบ้านบะอุ่น
อ๋อ
ก็สะเดาอย่างเงี้ย
แล้วบ้านน้องมีเหรอ
ได้ไปบ่ออุ่นอีกนะ ไม่ได้ไปใกล้เลย
บะอุ่นปีที่แล้วขุด
ปีที่แล้วนะ
ครับ
กับพี่โอนะ
ขุดแข่งกับเซวี
ขุดตรงไหนเทตรงไหนมากับใคร
มากับเซโอเลย แต่ว่า ขุด ข้างกันเลยกับเซวี
หัวหน้าปีที่แล้วเราได้ลงไหมบ่ออุ่นลงดิ เนาะ
พี่ลงไอ้ฝั่งนั้นเหรอ
ปีที่แล้วขุดกับบะอุ่นเนาะ
ลงช่วงสงกรานต์ไง
สระนั้นน่ะ
ขุดกับเซวีอ่ะที่ฮินตาชิ รุ่นสองอ่ะ
คุณข้างกันเลย
ขุดข้างกันเลย
เสียพออะไรนะบอก
โอ้ยแต่ชี้ที่ทำปากบ่อนะ ใช่ไหม
ผมทำบาบอ
ใช่ไหม
ใช่
พี่เห็นสวนข้างๆไหม
มีสวน
ไอ้โคกหนองนา
ฮะ
โคกหนองนา
เออ
เซวีขุด
บ้าโค้งหนองนาผมขุด
ไม่โคกหนองนาเซเต้ขุดแต่ว่าเซวีไปขุดข้างหลังขุดซะ
ปากบ่อ
ไม่ขุดสระเอาดินเลย
พาคุณสาวดินเลย
ไม่ขุดดินขายเลยวิ่งขึ้นโค้งลงนาวิ่งขึ้นโค้งลงนาไปเลย
หมู่บ้านเลย
เสียสติแล้ว
ปีที่แล้วก็ยืน
เริ่มเสียสติ
ทำไอ้สระโค้งไงบ่อุ่นน่ะ
ระบบรวน
อ๋อเราทำสระโค้ง แต่แกมาทำปากบ่อข้างสวนเรา ใช่ไหม พี่วิ่งปากบ่อด้วยใช่ไหม
มันมีต้นจบกอะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละต้นจมูก
ของ
แล้วพี่
หัวหน้าธกส
ของผม
นี่แหละ
นั่นแหละของเท่าแก
นั่นแหละผมแหละคุณ
เอาบอก พวกพี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยถ้ารู้นี่ผมเอาไมโครไปขวางไว้แล้ว
โอ้โหเสียเกียรติมา
โอ้ยอย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
เนาะ เกียรติมาเขาว่า นั่นหรอ
นั่นแหละส่วนผม
โอ้โหแล้วทำไมไม่บอก
เอาจะบอกยังไงพวกพี่มาแอบทำปากบ่อเนาะ
บ้าอะไรมันมีของตรงบ้าน เนี่ย
สะโด
ไม่ ตะปุด
ตะปุดตะปุด
ผมก็ขุด
อ๋อ
ตะปุดผมก็ขุด แล้วก็มาบ่ออุ่น
ว่าอุ่น
แค่นั้น
ครับ
มา
คือเจ้าของที่อ่ะ แกขับรถพ่วง แกถามผมอยู่ว่าผมเทเที่ยวเท่าไหร่ ไอ้ที่พี่ทำอ่ะไอ้ข้างสวนผมอ่ะ ผมตีราคาไปแพงอยู่สงสัยแกเลยเอาพวกพี่
แต่ว่าตะวีเขามาขุดข้างของผมเขาว่าซื้อดิน30 บาทหรือ40 บาทนี่แหละ
อะไรตอนร้อมาโอ้ยมึงเรอตัวรัวมือเกิดนะ
ไอ้ที่ ฮิตาชิ
น้อย
ฮิตาชิเตี้ย
ฮิตาชิเซวี
เสียวีนี่แกอยู่ไหนครับ เอ้
ที่เริ่มจะรู้หมดเลย
ย
อ๋อที่ไอ
เลิฟเลิฟไปไหนนี่เลิฟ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 กลับบ้านบ่
ไอ้ดาวเตอร์ที่ออกเรืออูรัตดานั่นน่ะ
ตั้มเลิฟเลิฟได้กี่เที่ยววะ
นี่ขับไปรถเราไปอ่ะจม
ไม่เช็คแล้วไม่ใช่บ่
เขาทำดันให้อ่ะ
เช็คร้อยเช็ค
บ้านมัน
30จึง
35 บ่
30 บาท
35บ่
เพราะเขาจะได้อยู่เข้าบ้านนี้ด้วยเขาไปทางนี้ด้วย
นั่นแหละ ไปเมื่อกี้2-3เที่ยว
จานอย่าเบนตั้งอ้าวเหย
เงินเป็น50
เบนหาสับเจียง
เพราะว่า
ปากบ่อนเนาะ
ผมไปนี่แน่ๆถามผมว่าไปทางไหนอีก
เอา
ดู
นั่งรวม
งานตัวเองไม่ไปวิ่งนะปากบ่อสายร้อนอ่ะ
ผมไม่รู้
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดป่ะ ไม่เป็นไรครับให้ผมทำผมก็ทำ
แล้วพอเห็นยอดเทตรงปากบ่อนี้เทตรงนี้ แกก็เลยมาตรงนี้เลยไง
ลุงไอ้ตั้มอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
วันหยุด ของเท
เหมือนไอ้ตั้มเมื่อก่อนเลย ทุกวันนี้สายร้อนเขาเลิกแล้วนะครับสุรา
มันน่าจะดีตั้งนานแล้ว
ขายรถไถพร้อมซาลี่
น่าจะเลิกตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่เขาเลิกเหล้ามาเขาก็ได้ลูกเลยเนาะ
กินไปก็
30,000 บาทเนี่ย
ยี่เขาได้เลิกละได้ลูกก่อน
อ้า ว สัตว์ทบอีกแล้ว
เอ้ย
อะไร
30,000
จะปูบ่
ไอ้ยา กลับมาหลัง
โอเคครับ
วิ่งให้สะเทือนไปเลยแผ่นดิน
เดี๋ยวลากันไปแค่นี้ก่อนครับ
มึงอะไรกะทำอ่ะ
เดี๋ยว ครั้งหน้าจะพามาชมบรรยากาศ
ลบก็ไม่ทัน
เวลาทีมงานรถดำนั่งความนั่งคุยกันนะครับ
เป็นยูทูบ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องตา.เต้ดั้มซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เปิดประตูให้เข้าไปข้างในหมด
เดี๋ยวจะมา ถ่ายคลิปสาระบ้างสนุกสนานบ้างให้รับชมใหม่ครับ
อย่าไปลงยูทูบ